วิธีการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์กับบัญชี TikTok ทำยังไง ให้บัญชียังเล่นได้เหมือนเดิมทำธุรกรรมทางการเงินได้ ขายของได้ตะกร้ายังอยู่เหมือนเดิม และถอนเงินออกมาได้ด้วย ช่องพี่เปิ้ลมีข้อมูลมาบอกทุกวันก่อนไปดูนะ บันทึกคลิปนี้เอาไว้เป็นรายการโปรดวันหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องใช้ข้อมูลในคลิปนี้ก็ได้ค่ะ ไปดูกันเลยว่าทำยังไง
ไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราแล้วก็ไปที่ สาม ขีดด้านบน จากนั้นไปตรงที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว คลิกเข้าไปตรงคำว่าบัญชีตรงคำว่าข้อมูลบัญชี
กด จะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ อีเมล แล้วก็วันเดือนปีเกิดตอนที่เรากรอกสมัคร TikTok ใหม่ๆ ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนเบอร์ เราจิ้มไปตรงลูกศรที่อยู่ท้ายเบอร์โทรศัพท์เขาขึ้นมาว่าหมายเลขโทรศัพท์นี้เนี่ยได้เชื่อมโยงกับบัญชี TikTok แล้ว ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์ เราก็ไปกดตรงคำว่าเปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์ เขาจะมีส่ง โอ ที พี ไปที่เบอร์นี้
เราเอา โอ ที พี ที่ได้รับมากรอกเป็นการยืนยันตัวตนก็กรอกเบอร์ใหม่ลงไปแล้วก็กดถัดไปจะส่ง
เรา ก็
เอส เอ็ม เอส และรหัสยืนยันไปให้
เราก็ทำตามขั้นตอนถัดไปได้เลย และสำหรับในการเปลี่ยนอีเมล ก็ทำคล้ายๆกับวิธีการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นี้ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนรู้ด้วยนะ